สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละ โดยใช้บัญญัติไตรยางศ์แบบลดขั้นตอน1ขั้นตอนนะครับ มาดูตัวอย่างโจทย์แรกนะครับ นักเรียนชั้นป .5 มี 180 คน ขาดเรียนร้อยละ10ของนักเรียนทั้งหมด มีนักเรียนขาดเรียนกี่คนนะครับ มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวครูจะแสดงวิธีการแบบ 3 ขั้นตอนให้ดูก่อนนะครับ บรรทัดแรกนะครับ ให้นักเรียนนำความหมายของร้อยละ10นะครับ มาเขียนนะครับ ขาดเรียนร้อยละ10หมายความว่า นักเรียนชั้นป .5 100 คน ขาดเรียน 10 คนนะครับ จากนั้นเราก็มาเทียบกับ 1 คนนะครับ ว่านักเรียนชั้นป .5 1 คน ขาดเรียนเศษ10ส่วน100 คนนะครับ แล้วก็บรรทัดที่ 3 เอานักเรียนทั้งหมดนะครับ ก็คือนักเรียนชั้นป .5 180 คนขาดเรียน ก็จะได้ 180 คูณกับเศษ10ส่วน100นะครับ เท่ากับ 18 คนนั่นเอง ก็ตอบมีนักเรียนขาดเรียน 18 คนนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ 3 ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวเราจะลดขั้นตอนออกเป็น1ขั้นตอนก็คือขั้นตอนที่2นะครับ ก็คือขั้นตอนนี้นั่นเองนะครับ ให้เราลดออกไปนะครับ แล้วก็จะเหลือแค่ 2 ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็สามารถหาคำตอบได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างที่2นะครับ จากการสำรวจนักเรียน 120 คน มีนักเรียนชอบเรียนศิลปะ 60% นักเรียนชอบเรียนศิลปะกี่คนนะครับ วิธีทำนะครับ ให้นำความหมายของนักเรียนที่ชอบเรียนศิลปะนะครับ มาเขียนบรรทัดแรกนะครับ ก็จะได้ว่า นักเรียน 100 คนชอบเรียนศิลปะ 60 คนนะครับ จากนั้นเราก็จะนำนักเรียนทั้งหมดนะครับ มาเขียนบรรทัดที่ 2 เลยนะครับว่า นักเรียน 120 คนชอบเรียนศิลปะ ก็เอา 120 คูณเศษ 60 ส่วน100 นะครับ ก็ได้คำตอบเท่ากับ 72 คนนะครับ เราก็เอามาตอบได้เลยนะครับ มาดูตัวอย่างที่ 3 กันบ้างนะครับ น้ำว้าได้เงินเดือนเดือนละ 25,000 บาท ฝากธนาคารร้อยละ20 ของเงินเดือน น้ำว้าฝากเงินเดือนละเท่าไหร่ วิธีทำนะครับ บรรทัดแรกนะครับ ก็นำความหมายของฝากธนาคารร้อยละ20นะครับ มาเขียนนะครับ ก็จะได้ว่า เงินเดือน 100 บาท ฝากธนาคาร 20 บาทนะครับ แล้วก็นำเงินเดือนของทั้งหมดนะครับ ก็คือเงินเดือน 25,000 บาท ฝากธนาคาร ก็ 25,000 คูณกับเศษ 20 ส่วน100 นะครับ ก็ได้คำตอบเท่ากับ 5,000 บาทนะครับ ก็ตอบน้ำว้าฝากเงินเดือนละ 5,000 บาทนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นการแสดงวิธีการทำโจทย์ร้อยละนะครับ โดยใช้บัญญัติไตรยางศ์ที่ลดเป็น1ขั้นตอนนะครับ จะเหลือแค่ 2 ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ ก็นักเรียนลองไปฝึกดูนะครับ ฝึกบ่อยๆจะได้เก่งๆนะครับ วันนี้ครูก็ขอจบการสอนเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ